สีครำทุกถิ่นทุกทาง หมู่เผ่าเบิกบานสำราญใจเอ่ย ว่าหอยปี ที่ไทยดำรวมสร้างสรรค์ ปันกล่าวนั้นบนเกษามากมายหลายหลาก เด็กผู้ใหญ่ยังปั้นกล่าวไว้น่าชมนักหนา ไปป่าไทยดำนา จะพาไปดูนา ว่าหอยปี ที่ไทยดำช่างสุขโข ลายแตงโม ในสินนั้นสวยงามสง่า ต้นมอน โทผ้าไหม ยังคงรักษา ทอผ้างามตา ไว้ใช้กันเองได้ ว่าหอยปี ที่ไทยดำรวมสร้างมา ภูมิปัญญา ดอกนางมอนลวดลายลำค่า ลายภาพเลียวผมหุ่นเพียวสาวสองงามตา ลำค่านักหนา น่าเชิดชูไว้ ว่าหอยปี ที่ไทยดำซอยกันแล ซอยกันแพรนำภาษา ให้คนได้ทราบ ได้เรียนรู้สร้างตำราไว้ให้ศึกษา ให้อยู่คู่ฟ้า ไทยดำเฮานา ว่าหอยปี ที่ไทยดำยังคงอยู่ การดนตรีเสียงแค่นี้เราใจนาแล รำก่อนแคนสนุกดีจริงเต้าแคนเล่นแตร มารวมกันแล เล่นแตรไท ดำ
เอายืนยืนยืนก่อนอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงเป็นยืนเลยเหมาะสมในรางวัลชนะเลิศหรือยังเอาเหมาะสมรางวัลชนะเลิศตบมือให้กำลังใจเล็กน้อยก่อนซะเอ๊ะ อ่าแล้วต่อไปขอเรียนเชิญพลอากาศตรีประนบห้าสิบ มอบรางวัลให้ นักแสดงของโรงเรียนบรรษา ขอเรียนเชิญครับ เด็กน้อยส่วนมากจะเป็นมัธยม นะมัธยมมหนึ่งคนมสามแล้วก็จบไปแล้วก็ตามมาจอย นัก นักดนตรีด้วยนักดนตรีด้วยขึ้นไปรับหมดเลย เอาไปเข้าแถวตั้งหลังเข้าแถวตั้งหลัง เอาอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงขึ้นไปก่อนถ่ายรูปก่อน เอานักเรียนได้มาชุดน้อยก็มา ขึ้นมาถ่ายรูปก่อน เอาครูฝึกแอนครูฝึกครูอ่อย ครูยุพิน รับเดียวก็ต้องเวียนเทียนเลยรับที่เดียวคือซัดเลย <laughs> อ้าวคนน้อยไม่นางตั้งหน้าถ่ายรูปก่อน ขอญาตให้พ้นรวม